วันนี้เราจะมาพูดเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ ลดเหงื่อลดกลิ่นด้วยโปรแกรมโบท็อกซ์นะครับ เนื่องจากบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนเนาะทำให้เหงื่อออกค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เราจะตามมาด้วยเรื่องของกลิ่นไม่พึงประสงค์เนาะโดยเฉพาะบริเวณใต้วงแขนนะครับ ก็จะทำให้เสียบุคลิกเนาะในบางท่านก็จะเสียความมั่นใจ โปรแกรมโบท็อกซ์ รักแร้นะครับ ช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับ โดยที่หมอจะ ฉีดโบท็อกเนี่ยเข้าไปใต้ชั้นผิวบริเวณรักแร้นะครับ บริเวณที่เป็นต่อมเหงื่อต่อมกลิ่นนะครับ ที่เราเข้าใจกันว่าเป็นบริเวณหนังไก่นั่นเอง โบท็อกเนี่ยจะไปยับยั้งการทำงานของต่อมเหงื่อและต่อมกลิ่นนะครับทำให้ต่อมเหงื่อต่อมกลิ่นเนี่ยมันฝ่อเล็กลง เหงื่อและกลิ่นก็จะเล็กลงเนาะ แล้วทำให้วงแขนเนี่ยมันดูเรียบเนียนมากขึ้นด้วยนะครับ หากสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาหมอนะครับ ได้ที่หมอเพียวคลินิกเลยนะครับ